ครับ บรรยากาศคนเล่นน้ำอยู่ซ่ครับ ขึ้นทะเลครับเขาบอกว่ากันยานนะครับเนาะเมืองนะครับ สิบสิบท้ายสี่หายท้ายไปสิท้ายหายท้ายเบิ้งกันเขาว่าเล่นน้ำครับขึ้นทะเลครับ อยู่ชายหาดอันนี้เขามาเล่น วินเซิร์ฟแล้วครับกระดาษกระดาษโตขึ้นกระดาษโตขึ้นนะครับคนหลายบ่ครับ บรรยากาศบรรยากาศพายุสีขาวได้นี่ขนาดพายุสีขาวอีกสองมือพายุของเขาได้นี่ เป็นตะยานมั้งครับคุณเนาะ เป็น วินเซิร์ฟกันเซ้ยเลยสัว บ่ยานตายเนาะ มึงดูครับคืนครับ มืออื่นมือ มือพายุสีขาว สีขาวไต้หวันครับ เขาสิ ว่าพากันยานนะครับเขาเล่นน้ำม้วนขนาดครับมึงครับ เล็กน้อยกับพยาน เล็กน้อยกับพยานน้ำเบิ่งเอารถ เล่นน้ำมีความสุขขนาดเลย พายุกับเขากับสีเขา ร่มกับแห้ง นี่กับผู้สาวโซดา ครับครับสวัสดีครับ คนหลายวะครับ มันขึ้นทะเลไหมเห็นไหมครับ ถ้ามันไปทางเบิ่งที่ชายหาดนะครับ ครับเขาหามได้ถึงว่าเล่นน้ำมือนี่เพราะอันตรายเลย มันพายุสีเขามันด้วยมันขึ้นมันขึ้นครับมันขึ้น พายุสีเขานี่ครับ มันสีหน่วยไงมันสีใหญ่กว่าไต้หวันนี่ครับเกาะ ครับ น้องคนครับ กันผู้สาว มันลงเล่นน้ำพยานพร้อมเลยมั้ย อันตรายขนาดนี้ครับเล่นน้ำเสีย ครับคือทางทางใต้เขาจะเล่นวินเซิร์ฟแล้วครับ มาเล่นน้ำไส้ ถือว่าพากันยานน้ำเลยครับ เอาคุณ โอ้ยน้ำน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเรามาครับ เออ สาวอ่างดาก ครับเล่นน้ำเสยครับเขาพากันย่าน ก็ล่ะ เพิ่งขึ้นครับเพิ่งขึ้น ครับสวัสดีครับ พามาเที่ยวทะเลนะครับวันหยุดครับวันนี้วันเสาร์ครับโอ้วันนี้วันอาทิตย์ครับมันวันเสาร์ ทะเลบ้านเขามันกับว่างามคือบ้านเฮาหรอครับมันสี ทรายดำครับรู้ครับ ทรายมันเป็นทรายสีขาวคือบ้านเฮาได้เห็นไหมทรายดำเห็นไหมครับ ทรายสีทรายสีดำครับว่างาม เด็กหน่อยเล่นน้ำครับ อยู่ข้าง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 ในข้างในครับ ข้างใต้เขาเล่น windsurf นะครับ มองนี้เขาเจ้าเล่นนี่เสาร์อาทิตย์นะครับคนหลายครับเสาร์อาทิตย์ครับคนหลายครับ ตะกี้สิบ่มีคนนะครับตะกี้ ของคนอยู่นี่เป็นไผ่น้ำนะครับ นี่ ครับ อันนี้สิเป็น เจ้าหน้าที่ครับ เดี๋ยวมาปล่อยคนเล่นน้ำนะครับ เพราะอันตรายครับอยู่นี่คนตายหลายด้วยครับนี่ แต่ว่ามีมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมบ่มักครับ ขี้มั่วกับขี้มั่วครับขยะก็ได้ ขยะครับ กินเหล้าเมาแล้วก็ตายน้ำครับ แล้วก็ แล้วก็ที่มี คนเก็บขยะครับ เห็นปะ เออ เนี่ยเนี่ยอย่างงามอยู่นี่ มันจะมีซุ่มมันมือบอลอยู่ครับอันซุ่มทิมขยะนี่ไอ้กระสั่งกระสั่ง นิสัยมันดี ครับ น้ำมันทังออกมาครับ นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าผู้สาวไทย ไทยดูเห็นปะ อือฮึ นี่ก็ ขยะครับ เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า อิหยังนี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เก็บได้ตัวหนึ่งครับ หอยอิหยังครับนี่ ข้างในมันก็สิเป็นเป็นปูแล้วครับนี่ ครับ เก็บปูเก็บหอยครับ มีตะกาบมันซื้อว่ามันมีโต ทางนี้คนสิว่าหลายไปเลยครับทางนี้ ครับถ้าไปเบื้องทางนี้ต่อครับทางเก่าครับ อืม ถ้าไปทางเบื้องทางเก่าครับต่อครับ แดดร้อนๆดอกแดดนะมื้อนี้ มื้อนี้ก็แดดประมาณสามสิบ สามสิบห้า สามสิบหกองศาเลยครับแดด ก็บ่ค่อยร้อนปานใดครับมื้อนี้ ลม คลื่น ลมก็แห้งคลื่นก็แห้ง ครับยางมาทางนี้ครับทางยางมาทางเก้านี่ครับ ทางทางเมื่อกี้นี่คนเป็นตะหน่อยครับ ห้อยยางมาทางนี่คนสิหลายครับนี่ ทางเก้าเขานี่เนี่ยเนี่ยยางมายาง ครับสวัสดีครับ ผมเรียนนะเบิ้งอย่างเขา นี่ครับ คนเล่นน้ำอยู่ใต้ครับเป็นบ่ คนอะไรเห็นบ่สเก็ตเก็ตสกีเห็นบ่เขาเอิ้นมาเชื่อเขาเอิ้น ขี่มา เพอเพอปีนานี่มองมีที่เป็นหม่องท่องเที่ยวแล้วครับ นะครับเรือเห็นบ่ เรือเรือเรือยอชต์ออกจากท่ามาหมด นั่นก็ไม่ได้หยังอ่ะนี่เป็นหอยยังครับนี่ ต่อครับมาเบิ่งทางนี่คนหลายทางกันบ่มีคน ทางกันบ่มีผู้สาว ทางนี่ผู้สาวสิหลายนี่ ทั้งสาวไม่ลูกอ่อนทั้ง สาวว่าแม่ลูกอ่อนก็มี มันขึ้นครับ มันบ่พากันย่านนี่มึงดู เห็นบ่ครับ เวียดนามเสยพุ่นน่ะเนาะ ผู้สาวเนาะ เขาเล่นน้ำ เขา เขา อยู่นี่มีฝรั่งได้อยู่ ตะเกียบ ผมมีฝรั่งมีตะเกียบ ต่อครับ อ่ะคนหนุ่ม เออ คนหนุ่มเล่นนิสัยครับ เล่นไส้กันนะ คนหนุ่ม เล่นไส้กัน แล้วช่วงนี้คนสิหลายครับ ช่วง เห็นไหม อ่า บรรยากาศที่ทะเลเป็นสิครับ ครับ